นมพองนมลานมลาไข่ล้านพี่สั่ง
สวัสดีครับ อันนี้เป็นรายการที่ 95 ครับ
เดือน10ต้องพังขนมตามประเพณี
เป็นเหรียญตัดชิด องค์พระอาจารย์ เป็นแค่องค์พระอาจารย์ครับ ตอกเลขโค้ด
ให้ลูกหลานที่สืบสานได้จำไว้
11 เป็นชุบทอง
ที่มาที่ไป
99% นะ
ความหมายเป็นพันนี้
ต่อประสูตินะฮะ ต่อเป็นชื่อพระอาจารย์
นมพองเอาไว้แทนเรือแพ
จัดสร้าง 90 องค์ครับ อันนี้
ข้ามห่วงมาหันนกให้ทานเอาไว้ได้
แหล่มากๆครับ
นมลาเปรียบเหมือนผ้าแพร่พันที่ได้ทักต่อกันเป็นเครื่องนุ่งห่มอย่างดี นมบาเปรียบเหมือนกับลูกสบาพอถึงสงกรานต์เดือนห้าทานก็ได้เล่นทุกปี
เหลืองอลามครับ สวยมาก หนาด้วยนะครับ ไม่ใช่หน้ากากนะ เป็นเหรียญตัดชิป จัดสร้างแค่ 90 องค์นะฮะ ในประเทศไทยนี่มี 90 องค์ฮะ สวยมากครับ ถึง พลังพุทธคุณถึงกับกล้องเบอร์เลยครับ พระเจ้าประสูตินี่พุทธคุณเรื่อง โชคลาภครับ พญาเสืออุดมทรัพย์ครับ เจ้าวิชาเสือนอนกินครับ เห็นเขาว่า อยู่เฉยๆก็ มี อยู่เฉยๆก็มีคนเอาตังค์มาให้ ครับอย่างนี้ก็ดีครับ ผมก็บูชาท่านมาสักพักแล้วยังไม่มีใคร เอาเงินมาให้ผมเลยฮะ ยังไงถ้าสนใจก็สามารถทักมาได้ครับ สวยมากครับ ต่อโค้ด number 11ฮะ ทอง 99% เป็นชุบทองครับ เป็นเนื้อชุบทอง เจอแดดนี้ผมว่าชอบตาตาบอดนะครับดูพลังพุทธคุณ ต้องเบอร์เลยครับ ของจริงครับอันนี้ คุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ